ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป คณะบุ๋มบุ๋ม Voice Story ภูมิใจเสนอ ร้อยกลรัก บทประพันธ์ของดัชนีสิริวัลจัดทำเป็นบทละครเสียงโดย สุทธิสาประจงใจ กำกับการแสดงโดย รัชพลใจล่า บันทึกเสียงโดย สุริยันอินทนิน 4. หญิงสาวผู้มีความมาดมั่น แต่ในหัวใจของเธอ มีแต่ความอ้างว้างไม่มีใครเข้าใจ เธอจึงต้องการเพียงใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มความอบอุ่นในหัวใจของเธอ หลายครั้งที่เธอแสดงออก อาจจะดูร้าย แต่บางครั้งมันอาจจะเป็นเพียงแค่ความสุจริตใจในความเลว จึงเป็นที่มาของสามหนุ่ม ที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับในชีวิตรักของเธอ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป ติดตามฟังกันในร้อยกลรัก
สวัสดีครับผมเป้นพดลหรือหมอเป้ในละครเสียงเรื่องร้อยกลรัก สำหรับละครเสียงเรื่องร้อยกลรักเป็นผลงานที่ทีมงานทุกคนตั้งใจทำเพื่อให้ความบันเทิงกับผู้ฟังทุกท่าน เพราะฉะนั้น ท่านใดที่เข้ามารับฟังแล้วอย่าฟังคนเดียวครับ ชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องชวนทุกคนที่อยู่รอบตัวของทุกท่าน เข้ามารับฟังด้วยกัน แล้ว เรามาร่วมกันติดตามดูชีวิตของซี ว่าจะเป็นอย่างไร และความรักระหว่างหมอเป้กับซี จะลงเอยในรูปแบบไหน ถ้าพร้อมกันแล้ว เชิญ รับฟังกันได้เลยครับ
ตัวละครบทร้ายที่ใครก็มองไม่ดี มีแต่ทำให้ใครต้องเจ็บช้ำใจ การกระทำเหล่านั้นเหมือนฉันไม่มีหัวใจ แต่รู้ไหมทุกครั้งยังมีน้ำตา ใครจะยอมถูกขวางทางใครอยากแสดงบทร้อง ใครกดดันใครบีบให้ฉันเล่นบทร้ายร้อยคนรักคนอย่างเธอให้เพลอรักคนอย่างฉัน แค่หวังเพียงสักวันจะสุขสมใจ ล้านคำที่เคยหลอกลวงหวังเพียงหัวใจแค่นั้นแม้ต้องรับกรรม ผลที่เกิดจากความสุจริตใจ ในความเลว
บ่ายแล้ววันนี้คนไข้ยังเยอะอยู่เลย เดี๋ยวเย็นนี้น่าจะต้องไปหาอะไรกินพักผ่อนสบายๆสักหน่อยละ
คุณหมอคะวิเข้าไปได้ใช่ไหมคะ
เชิญครับคุณวิ
ขอบคุณค่ะ คุณหมอคะไม่ทราบว่าเย็นนี้คุณหมอว่างหรือเปล่าเอ่ยพอดีวิว่าอยากชวนคุณหมอไปทานข้าวนิดหน่อยวันนี้วิเครียดเครียดค่ะ
เราก็ไม่มีธุระที่ไหนเนาะ ได้ครับคุณวิ
ได้ค่ะถ้างั้นเดี๋ยว
ร้านไหนดีครับ
แล้วแต่คุณหมอเลือกเลยค่ะแต่จริงๆอ่ะวิอยากทานอาหารญี่ปุ่น
ได้ครับให้คุณวิเลือกได้เลยครับ
อย่างนั้นเดี๋ยว6 โมงเจอกันเดี๋ยวคุณหมอจะไปรับวิหรือว่าเราจะไปเจอที่โน่นคะ
เดี๋ยวเราไปพร้อมกันก็ได้ครับ
ได้ค่ะเห็นเจอกันค่ะงั้นเดี๋ยววิไปทำงานต่อกันนะคะ
ครับผม
อย่างฉัน แค่หวังเพียงสักวันจะสุขสมใจ และ
ว้าวพี่หมอคะร้านบรรยากาศดีดีมากๆเลยค่ะเนี่ย ที่น้องวิเลือกร้านเนี้ยเพราะเห็นว่าบรรยากาศดีจริงๆนะคะแล้วก็โรแมนติกมากด้วยค่ะพี่หมอ
น้องวิมาบ่อยแล้วครับร้านนี้
ก็ค่อนข้างบ่อยแต่ส่วนมากจะมากับเพื่อนๆนะคะ
อืม
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านครับ เรามีเมนูมากมายเดี๋ยวผมจะเรียกบริกรมาแนะนำนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อาซานาโกซังดูแลลูกค้าหน่อย
สวัสดีค่ะรับอะไรดีคะ
เอาสลัดกุ้งแก้วนะแล้วก็เอาไข่ตุ๋นของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็คุณหมอจะทานอะไรคะ
ตามที่น้องวิสั่งได้เลยครับ
เพราะว่าร้านนี้เป็นร้านสุขภาพค่ะจะมีสลัดแบบที่มันเป็นสุขภาพมากมายเลยค่ะพี่หมออร่อยมากๆงั้นเอาตามนี้แล้วกันนะ
ครับ
ค่ะรอสักครู่ค่ะ
น้องวิเป็นไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆค่ะพี่หมอ พี่หมอทานเสร็จแล้วพี่หมอจะพาน้องวิไปเที่ยวไหนต่อคะ
วันนี้ผมเหนื่อยๆครับอาจจะต้องขอตัวกลับบ้าน
แต่ว่าวิว่าวิอยากไปฟังเพลงค่ะวันนี้ไหนๆก็ว่างแล้ว เราก็งานกันเยอะกันทุกวัน วิว่าเราไปฟังเพลงกันดีกว่าไหมคะ
ผมว่าไว้โอกาสหน้าดีกว่าครับ
นะคะพี่หมอนานๆเราจะมีโอกาสได้ไปฟังเพลงได้ไปไหนไปไหนด้วยกันสักครั้งหนึ่งอยากมีบรรยากาศดีๆด้วยกันสักครั้งหนึ่งค่ะ
ผมสัญญาครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะไปกับน้องวีครับเดี๋ยวผมขอตัวไปห้องน้ำก่อนนะครับ
พี่หมอของเราเนี่ยแท้จริงๆแต่ตื้อยากมากเลยไหนๆก็เราก็มีโอกาสและ ใส่ลงไปสักนิดนึงในเครื่องดื่ม ตามนี้แหละ
อาหารมาแล้วเหรอครับน้องวิ
ก็มาได้สักพักหนึ่งก็รอพี่หมออยู่นี่แหละค่ะทานด้วยกันเลยนะคะ
ขอโทษด้วยครับ ครับเชิญน้องวิเลยครับเดี๋ยวพี่หมอตักให้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
พี่หมอเดี๋ยววิแกะกุ้งให้นะคะ
ขอบคุณครับ ร้านนี้บรรยากาศดีนะครับน้องวิ
จริงค่ะพี่หมอวิถึงเลือกทานร้านนี้ไงคะ พี่หมอดื่มไวน์หน่อยดีไหมคะ อันนี้ไวน์แดงอย่างดีเลยค่ะจากร้านเนี้ยเขามีไวน์แดงแบบ อร่อยมากๆค่ะเพราะวิเคยลองแล้ว
ได้ครับ
อันนี้ของพี่หมอค่ะชนแก้ว
แต่วันนี้ผมอาจจะดื่มได้ไม่มากนะครับเพราะพรุ่งนี้ผมมีงานตอนเช้าอีก
ได้ค่ะได้พรุ่งนี้ประชุม9 โมงใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แหมแต่จริงๆวิว่า อยากให้พี่หมอเนี่ยอยากคุยแต่เรื่องแบบที่มันไม่เครียดเพราะเรามาทานข้าวแบบนี้ถ้าคุยแต่เรื่องงานเครียดๆเนี่ยวิว่ามันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะตอนนี้มันก็เลิกงานแล้วนะคะพี่หมอ
ครับโอเคครับขอโทษด้วยครับ
พี่หมอคะวิรู้สึกว่าวิมึนหัวจริงๆตอนแรกกะว่าจะไปฟังเพลงวิอยากกลับบ้านแล้วค่ะ คิดเงินเลยดีไหมคะ
อ๋อได้ครับ งั้นเดี๋ยว พี่ไปส่งนะครับ
ได้ค่ะ โอ้ยพี่หมอเออไหวไหมคะ พี่หมอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรครับวันนี้อาจจะมีคนไข้เยอะเหนื่อยนิดหน่อยแล้วก็ดีปกติผมจะไม่ค่อยดื่มพวกนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่หมอไปทานกาแฟที่บ้านวิก่อนนะคะเผื่อจะดีขึ้น
ได้ครับเดี๋ยวผมไปส่งน้องวี
ตายและ ยาที่เราใช้กับคุณหมอครั้งนี้กำลังเริ่มออกฤทธิ์แล้วสิเราจะทำยังไงดีต่อไปละเนี่ย ดูสิคุณหมอก็หน้าตาเกลี้ยงเกลา ผิวพรรณ ดูเด่นสดใส กล้ามเป็นมัดมัด อดใจไว้ไม่ไหวแล้วสิเรา เอ๊ะแต่คุณหมอคะคือ รู้สึกว่าคุณหมอคอพับคออ่อนไปคุณหมอเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ผมรู้สึกมึนหัวครับน้องวิแล้วก็ร้อนๆยังไงก็ไม่ทราบครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววินวดให้ดีไหมคะแล้วก็ปรับอุณหภูมิแอร์เย็นลงเนาะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขอนอนพักสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะต้องกลับบ้านนะครับ
คุณหมอคะคุณหมอจะนอนจริงๆเหรอคะ
ขออนุญาตนะครับรู้สึกไม่ไหวจริงๆ
ทีนี้คุณหมอก็หลับไปละ แล้วเราจะต้องเริ่มต้นยังไงดีนะ ปลดกระดุมเสื้อออกทีละน้อยดีกว่า คุณหมอคะวิทนไม่ไหวแล้ววันนี้วิขอนะคะขอเป็นของคุณหมอนะคะ
น้องวิ น้องวิทำอะไรครับ
คุณหมอคะคือวิรักคุณหมอจริงๆนะคะ
น้องวิอย่า มันไม่ดีนะครับน้องวิอย่าครับ
คุณหมอวิไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะ
น้องวิ
วิขอนะคะ
น้องวิครับอย่า น้องวิ
คุณหมอคะ คราวนี้แหละเป็นไปตามแผนคุณหมอก็ยังไม่ตื่นเลยโทรหาคุณแม่ดีกว่า สวัสดีค่ะคุณแม่ นี่น้องวิเองนะคะ
สวัสดีจ้าโอ้หนูวิเหรอลูก
คือเมื่อคืนนะคะ คุณหมอเขาพาวิไปทานข้าว เสร็จแล้ว คุณหมอเขาก็มาหลับบ้านวิค่ะ เราเผลอมีอะไรกันค่ะคุณแม่ วิจะทำยังไงดีคะ
ตายแล้ว มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ แล้วเปเล่ล่ะลูกตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างลูก
ก็ตอนนี้คุณหมอยังไม่ตื่นเลยค่ะแต่
ยังไม่ตื่น
คุณแม่คะคือวิไม่ได้ตั้งใจแล้วคุณหมอก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะแต่เรารักกันค่ะ คุณหมอบอกกับวิว่าคุณหมอรักวิค่ะคุณแม่
โอเคลูกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ยังไงคุณแม่รีบมาที่นี่แล้วกันนะคะ
เอาละเอาละเอาละเดี๋ยวแม่จะรีบไปแล้วก็ดูแลหมอเป้ดีๆนะลูกนะเดี๋ยวแม่จะรีบ
ได้ค่ะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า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  เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้เนาะ ลูกเปเล่ของแม่เอ้ย ใจหนึ่งแม่ก็รู้สึกดีมากๆเลยที่หนูวิจะต้องมาเป็นสะใภ้ของเรา ก็ดีเหมือนกัน เอาเถอะเอาเถอะ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเดี๋ยวค่อยว่ากับเปเล่อีกครั้งหนึ่ง เอ๊ะจะทำยังไงดีเนี่ย ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะต้องโทรหาการดาสักหน่อยสิว่าว่างหรือเปล่า
ค่ะกันดารับสายค่ะคุณหญิง
ตอนนี้หนูได้ทำอะไรให้คุณวดีอยู่หรือเปล่าลูก
เปล่าค่ะวันนี้คุณวดีอยู่บ้านค่ะ
ดีเลยดีเลยดีเลยเดี๋ยวช่วยมาขับรถให้ฉันหน่อยนะฉันจะไปที่คอนโดของหนูวิเขาหน่อย
โอเคค่ะเดี๋ยวจะออกไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
อ้าวรีบมาเลยจ้ารีบมาเลยมีเรื่องด่วนเลย
เป็นอะไรนะเนี่ย แล้วเราอยู่ที่ไหน เมื่อคืนเราทำอะไรไปเนี่ย
พี่หมอตื่นแล้วเหรอคะ
ฮะน้องวิ ทำไมอยู่ตรงนี้กันได้นี่
คือ เมื่อคืนนะคะพี่หมอกับวิ พี่หมอต้องรับผิดชอบชีวิตวินะคะเพราะว่าวิเป็นคนมีหน้ามีตาเป็นถึงลูกรัฐมนตรีอะวิจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคะ
น้องวิ เมื่อคืน พี่ขอโทษ พี่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่วิเป็นคนมีหน้ามีตานะคะ แต่พี่หมอจะให้วิทำยังไงอะ
เมื่อคืนพี่น่าจะเมามากจริงๆน้องวิ
ค่ะแต่วิขอแค่นี้นะคะแต่วิรักพี่หมอนะคะ
ถึงคอนโดแล้วค่ะคุณหญิงมีรหัสหรือยังคะ
มีแล้วจ้ะมีแล้วจ้ะเดี๋ยวฉันจะอินเตอร์โฟนไปหาเขาเอง
อ๋อโอเคค่ะคุณหญิงจะกดเองใช่ไหมคะ
จ้ะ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 
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
น้องวิ จ้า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 ลูก
ค่ะ พี่หมอตื่นพอดีค่ะคุณแม่ขึ้นมาได้เลย
ตื่นแล้วเหรอลูก
ค่ะตื่นแล้วค่ะ
ดูซิเป็นไงบ้างลูกเปเล่
ครับคุณแม่
เป็นอะไรกันนะลูก
คุณแม่มาได้ไงครับ
อ้าวก็หนูวิเขาโทรไปบอกแม่แม่ก็เป็นห่วงสิลูกมีอะไรกันนะไหนๆเล่าให้แม่ฟังสิ
เมื่อคืนผมน่าจะ ดื่มหนักไปหน่อยครับ
ดื่มเหรอลูกเอ๊ะแม่ไม่เคยเห็นหนูไปเล่ดื่มนี่ลูกทำไมอะลูก
พอดีเมื่อคืนนี้ผม ไปร้านอาหารกับน้องวิ แล้วก็ ดื่มไปนิดหน่อยครับ
อ๋อเหรอจ๊ะ
แล้วรู้สึกมึนๆผมกะว่าจะขอพักสักครู่เดียวครับ
อ๋อเรื่องเป็นอย่างนี้นี่เองก็เลยยาวเลยใช่ไหมลูกยาวถึงเช้าเลยใช่ไหมลูกแม่ <laughs> โอเคโอเคโอเคจ้ะแม่เข้าใจเอางี้แล้วกัน
แต่
แต่คุณแม่ครับ
ว่าไงจ๊ะหนูวิ
ค่ะคุณแม่คะแต่ว่าวิเป็นคนมีหน้ามีตานะคะแล้ววิก็เป็นถึงลูกรัฐมนตรีอะถ้าเกิดว่า พี่หมอไม่รับผิดชอบวิต้องตายแน่ๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ
อ้าว รับผิดชอบสิจ้าทำไมไม่รับผิดชอบเราเปเล่ไม่เอานะลูกเราเป็นลูกผู้ชายลูกรุดแม่สอนลูกว่ายังไงลูก ฮะเปเล่
แต่คุณแม่ครับ คือว่า
คือว่าอะไรลูก
ผมกับน้องวิเรายังไม่ได้รักกันเลยนะครับ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกลูกเอ้ยความรักน่ะมันสร้างเกิดขึ้นได้นะลูกนะแต่เราเป็นลูกผู้ชายเราต้องรับผิดชอบเขา นะแม่ก็ไม่อยากให้เรามีปัญหากันนะแม่ก็เกรงใจท่านนายกรัฐมนตรีสุวิทย์ด้วยและหนูวิก็น่ารักทำไมล่ะลูกนะหนูโอเคไหม เดี๋ยวแม่จะได้จัดการไปสู่ไปขอให้เลย
ผมว่าเราไปคุยเรื่องนี้กันที่บ้านอีกครั้งหนึ่งเถอะครับคุณแม่ครับ
เอาละเอาละเอาละแม่ก็ไม่บังคับหนูนะลูกนะเอาให้หนูตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งเนาะแล้วก็ค่อยมาคุยกับแม่ก็ได้หนูวิจ๋า
ค่ะคุณแม่
ยังไงก็ค่อยๆให้เวลาพี่เปเล่เขานะลูกนะ
ได้ค่ะ
ยังไงแม่ก็เชียร์หนูเต็มที่ลูก
แต่ว่าอย่านานนักนะคะคุณแม่เพราะว่าถ้าวันหนึ่งถ้าเกิดวิเกิดมีเด็กแล้ววิจะทำยังไงคะ
จ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกนะเดี๋ยวแม่จะพูดกับเปเล่เขาเองนะลูกนะใจเย็นๆ
ได้ค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
โอ้วันนี้มันร้อนมากๆเลยอะทำไมอากาศมันร้อนแบบนี้เนี่ยเมืองไทย แล้วเพื่อนๆฉันสองคนก็ไม่รู้นัดมาที่ร้านอะไรเนี่ยร้านเพชรวันนี้ทำไมร้อนร้อนบรรยากาศวันนี้มันร้อนมากๆเลยนะ
อ้าววรุณ แหมหน้าตาทำไมบอกบุญไม่รับบูดบึ้งอย่างนั้นล่ะเธอวันนี้มาพามาเที่ยวนะเนี่ย
โหก็ทักสิอากาศมันร้อนขนาดนี้เนี่ยจะให้ฉันทำหน้าตาแบบไหนนะจ๊ะร้อนขนาดนี้เนี่ยมันต้องบ่นมันต้องวีนแล้วก็โวยวายบ้างแหละไม่ไหวนะอากาศเมืองไทยวันนี้
โอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆอ้าวแล้วยังว่าดีไปไหนเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยก็เนี่ยฉันก็รีบมานี่แหละ โอ้ยร้อนจะตายนัดมาอะไรกันเนี่ย ร้านอะไรกันมันก็ไม่รู้โอ้
อ้าวใจเย็นๆนี่นี่นี่เธอดูป้ายก่อนดูป้ายก่อน ร้านอะไรจ๊ะ
หึ เอ้ยชื่อร้านนี้เหรอ ทำไมชื่อมันแปลกแปลกอ่ะ
ร้านอะไร อู้เพชรกัญญาไดมอนด์เชียวนะเธอร้านเพชรฉันนะจ๊ะ
ร้านเพชรกัญญา
เอ๊ะ
แหม
ร้านนี้ ไม่คุ้นเลยนะ
อ้าวนี่แหละร้านที่ลูก
เธอไปเอาร้านเพชรกระจอกกระจอกที่ไหนมันมานะฮะ
กระจอกได้ยังไงลูกเปเล่ฉันเป็นคนแนะนำมานะเนี่ยเพชรกัญญาเธอลองคิดดูสิเพชรกัญญามันมีความหมายมาก
เหรอ อ๋อ
เพชรกัญญา
อ้าวพวกเธอดูสิเนี่ยโอ้โหร้าน เลิศหรูอลังการแค่ไหนจ๊ะมองและสดชื่นสบายตาว่าดีว่าดีดูสิ
อืม แสบตาไปหมดเลยนะเนี่ยเพชรพลอย
เฮ้ย อย่างเงี้ย
วิบวับไปหมดเลยอ่ะ
อย่างเงี้ยหายร้อนหน่อยเนาะสิเออวรุณเนาะ
อืม ใช่ใช่ค่อยหายร้อนหน่อยค่อยใจเย็นขึ้นนิดืนึงนะ
อ ม
ใช
อุ้ยอุ้ยมี่ทั้ง
อันนี้นี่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 
อะไรนะ อืม
เฮ้ยเพชร
White Diamond
อันนี้อะไรสีชมพู pink diamond pink diamond
Blue Diamond Pink Diamond
โอ้โห
โอ้โหสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
สวยๆทั้งนั้นมีแต่ของแปลกๆใหม่ๆลูกเปเล่ฉันเนี่ยเป็นคนมีคลาสแต่เขาไม่ได้นำของกระจอกมาให้แม่เขา
อื ม
อื
หรอก
นี่ลูกเปเล่แนะนำมาใช่ไหมสุดยอดมากเลยร้านนี้
มเอ้า ไหนไหนเธอไหนเธอซื้ออันไหนละทักซี่หื
โอ้ฉันก็ชอบ Blue Diamond สิเดี๋ยวให้ เขาแนะนำเพชรใหม่ๆขอให้พวกเราอุ้ยคงจะมีของใหม่เยอะแยะหลายสิบร้อยชุดเลยลองถามืเขาดูสิเธอ
อ มน่าสนใจน่าสนใจ
สวัสดีค่ะคุณหญิงทั้งสามออกมากันแล้วเหรอคะ
อุ้ยตายฉันเป็นหม่อมราชวงศ์
สวัสดี
ค่ะ
อยากเรียกให้มันถูกหน่อย
ค่ะ
อุ้ยขอโทษ
แต่สองคนนี้เขาเป็นคุณหญิง
อุ้ยขอโทษนะคะคุณหม่อมทักษิณาค่ะ
อย่า
ผม
แหมก็มันลืมๆไปมั่งนะคะก็มันมีหม่อมหลายคนมานะคะแหมส่วนคุณหญิงหลายๆคนก็มากันเยอะนะคะมีทั้งคุณหญิงบ่าวตั้งคุณหญิงเพื่อนตั้งโอ๊ยสารพัดละค่ะ
หญิงตราตั้ง
เดี๋ยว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 
คุณหญิงตราตั้งก็ยังมีนะคะนะ
เราสองคนน่ะตาตั้งค่ะ
นี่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 หล่อนพูดผิดนะฉันเนี่ยนะเป็นภริยาของท่านทูต
เอกอัครราชทูต
เอก ใช่แล้วก็อีกอย่างเนี่ยฉันเป็นคุณหญิงค่ะ
อุ้ยตายตายตาย
ไม่ใช่บ่าวตั้ง
ตายตายตาย คุณหญิงคุณหญิงวดีคะคุณหญิงอย่าลืมนะคะร้านเพชรของดิฉันเนี่ยเป็น number five ของเอกอัครราชทูตของอังกฤษค่ะ เนี่ยอย่าลืมนะคะคุณหญิงที่ฝากงานเอาไว้อะค่ะ
อืม
อืม
งานเลยยะ
ที่ ก็งาน gala dinner เดือนหน้าไงคะคุณหญิงขา
เออเออเออใช่ใช่ฉันลืมไปขอโทษทีเธอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันจะบอกสามีฉันให้นะจ๊ะ
โอ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
้
โอ้โหงาน
นี่
เออ
กาล่า
จะก็
นี่
ดินเนอร์
เชิญพวกเธอสองคนด้วยนะจะบอกให้
งั้น สักชุดสองชุดสิ
จ้า
อืม
อ้าวมี
ใช่ค่ะ
เพชรอะไรมาแนะนำบอกสิจ้า
นี่นี่ นี่ค่ะนี่นี่เพชรตัวนี้นะคะมาจากเบลเยียมค่ะนี่ตัวนี้มา
อืมเบลเยียม
โอ
ใหม่เลยนะคะ
้ ย
แล้วก็มันจะมี
สวยมากเลยเธอ
blue diamond แล้วก็มี เป็นเพชรสีชมพูก็มี
โอ้ ย
อืมเพชร
ค่ะแล้วก็
สวย
สีชมพู
จะมี
มากอุ้ย
นี่แพงที่สุด
ค่ะใช่ใช่แล้วก็มาจากนอร์เวย์ก็มีค่ะ
ตาย
น่าสนใจมากเพชรสีชมพูเนี่ยฉัน
เนี่ย ฉัน
ชอบ
นี่มาจาก
จะดูไว้ให้
ชอบ
นี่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 
ลูกเปเล่ไว้
นี่
ทำแหวนมั่นสักวงหนึ่ง
นี่นี่นี่ฉันจะเอานะแค่สีชมพูนะแกอย่าเอา อืม
นี่นี่มีเยอะค่ะเพราะว่านอร์เวย์เพราะว่าของเบลเยียมเนี่ยนะคะจะเป็นเพชรที่เกรดดีที่สุดค่ะแล้วก็จะมีมาไม่มากนะคะเดี๋ยวจะตกเทรนด์นะ
ก็มีหลายรูปแบบ
สวัสดีค่ะคุณแม่
คะคุณหญิงขาคุณหม่อมค่ะ
ฮะ
ว้าย
อุ๊ย
แก
ว้ายเออ
ตายตาย
นั่น
เออ
ใครมาน่ะ
เดี๋ยว นี่แกมาได้ไง
เออ เออนี่นัดแซยิปใครเหรอคะ
นั่นสิ
นี่แกมาทำไมอะ
คือ
นี่
เออ
แกออกไปจากร้าน
อะไรคะโอ้เจ็บแม่
แห่งนี้นะ นี่ฉันกำลังจะซื้อของอยู่ดีๆแกมาเป็นมารทำไมฮะ
เออคือว่า
ไปบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้
ก็ร้านนี้มันเป็นร้านของ
แกมาทำไม
โอ้ยแม่เจ็บสิหนูมาทำไมล่ะ
คนใคร
คนอย่างแกเหรอ
แกมาทำไมนางลูกชั่วตัวขาว
จะมาซื้อเพชรมันเป็นไปไม่ได้หรอก
แล้วให้หนูทำไงอะแม่ ถ้าเขารู้ว่าหนูว่าแม่เป็นแม่หนูนะมีหวังแม่ไม่ได้ตังค์แน่
โอ๊ยออกไป ออกไปออกไปออกไป ฉันไม่ได้แต่ฉันเป็นลูกค้าเนี่ยแกไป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 ตรงนี้ เดี๋ยว
ก็จะไปยังไงจะไปร้านอย่างนี้เหรอ
อะไรกันจ้าซุบซิบกระซิบกระซาบอะไรกัน
เออ ดู ดูสองคนนี้แปลกๆนะวรุณ วดี
นี่
งั้นเราตัดแม่ตัดลูกกันชั่วคราวค่ะ
ใช่ใช่
นี่
ใช่เอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยฮะ
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปเดี๋ยวนี้นะนางลูกไม่รักดี
อะไรงงมากเลย
ที่ทักษิ วรุณ
อ๋อ
งงไหม
ฉันว่ามันน่าแปลกมากเลย
ฉันงงมาก
ใช่
นี่อย่างนี้
เหมือนหรือว่า
ว้าวแม่ตบหนูทำไม
ตบสักฉาดสองฉาด
ตบกันทำไมตบกันทำไมตบกัน
โอ๊ย
นี่เธอ
ทำไมฮะ
โอ๊ย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
โอ๊ยเจ็บแม่หนู
หยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
ตั้งใจ ตะลัดตะแต่ไปอยู่แต่กับผู้ชาย
ใจเย็นๆใจเย็นก่อนนะคะ
ไป
อย่าเพิ่งมีปัญหากันบอกฉันก่อนว่าคุณสองคนเป็น
แกออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้นะโอ๊ย
นี่
แกออกไปเดี๋ยวนี้นะ
อะไร
นี่
วดีเธอห้ามเขาสิ
ส่งไปเรียนเมืองนอกเมืองนาส่งไปชุบตัวเมืองนอกเมืองนาแต่ก็ไม่เคยได้อะไร
ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ห้ามหรอก ปล่อยให้เขาตบให้กระตายเลย
ก่อนหยุดก่อนนะคะ
กลับมาเลยสักอย่าง เอาเพชรฉันไปใช้
โอ๊ย
จนไม่รู้จะ
ตอนเนี้ย
ออกไปเดี๋ยวนี้นะ
ตอนเนี้ยคุณหญิงอรุณเดินเข้ามาเอานมดันเราออกแล้วก็เอาก้นดันแม่เราไปโอ๊ยลม
ไปอยู่ ไป ออกไป ออกไป
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนนะคะคุณทั้งสองคนบอกเรามาก่อนว่าคุณทั้งสองคนเป็นอะไรกันอย่าเพิ่งทะเลาะกันนะคะ
โอ๊ย
มันเป็นนางลูกไม่รักดีค่ะฉันส่งให้มันไปเรียนเมืองนอกมันก็ไม่เคยได้อะไรกลับมามีลูกสาวเนี่ยนะคะคุณเหมือนมีส้วมอยู่หน้าบ้านค่ะ ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะแต่และแต่อยู่กับผู้ชายไม่เคยคิดจะทำอะไรดีสักอย่างแค่ไปเรียนวิชาเลขานุการก็ไม่เคยได้อะไรกลับมาเลยออกไป
แม่ก็ไม่เคยเห็นอะไรดี
คุณผู้ฟังครับ ละครเสียงเรื่องร้อยกลรักก็ได้ผ่านคุณผู้ฟังไปแล้วในครั้งนี้ ร้อยกลรักบทประพันธ์โดย ดัชนีสิริวัล จัดทำเป็นบทละครเสียงโดยสุทธิสาประจงใจ เพลงประกอบละครโดย ชวพันธ์วัชรวรรณวลัย ดนตรีโดย สลาวุธแสงบุตร บันทึกเสียงโดยสุริยันอินทนิน กำกับการแสดงโดยรัชพลใจล่า ซาวดนตรีประกอบโดย อาจารย์ณัฐภพพิมพ์ทอง รายนามนักแสดงใน EP นี้มีดังต่อไปนี้ หมอเป้ นพดลเขมรัตนา ซี ดัชนีสิริวัล วิภาวีสุภาวิตาพงศกุลคุณหญิง ทักษิณา สนธิสุขคุณหญิงวดี คุณวิปานาจันวัฒนเดชากุล คุณหญิงวรุณคุณสุทธิสาประจงใจ การดา สุชานาถมานทอง แม่น้องสี กนกนุชชมพูน้อย ร้อยกลรัก EP นี้ จากทีมงานบุ๋มบุ๋ม Voice Story ก็ได้ผ่านคุณผู้ฟังไปแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังพบกันใหม่ EP หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ใครจะยอมถูกขวางทางใครอยากแสดงบทร้อง ใครกดดันใครบีบให้ฉันเล่นบทร้ายร้อยคนรักคนอย่างเธอให้เธอรักคนอย่างฉัน แค่หวังเพียงสักวันจะสุขสมใจ ล้านคำที่เคยหลอกลวงหวังเพียงหัวใจแค่นั้นแม้ต้องรักกัน ผลที่เกิดจากความสุจริตใจ ร้อยคนรักคนอย่างเธอให้เธอรักคนอย่างฉัน แค่หวังเพียงสักวันจะสุขสมใจ ล้านคำที่เคยหลอกลวงหวังเพียงหัวใจแค่นั้นแม้ต้องรักกัน ผลที่เกิดจากความสุจริตใจ ในความเลว